ในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์นี้หน่อยก็ต้องเตือนกันไว้จริงๆนะฮะที่จังหวัดแพร่เนี่ยตอนนี้ยังตามหาตัววัยรุ่นชายวัยยี่สิบเอ็ดปีคนหนึ่งไม่เจอนะฮะจมน้ำลงไปเพราะว่าไปช่วยเพื่อนนะที่เขาจะจมน้ำ
อืม
ช่วยเพื่อนได้แต่ตัวเองเนี่ยจมหายไปเลยจนถึงตอนนี้ยังไม่เจอตัวเลยฮะ
ค่ะ
โยโย่ก็คือชื่อของน้องที่จมน้ำหายไปนะครับนั่นคุณแม่นะครับทุกผู้ชมครับ ที่มาที่จุดเกิดเหตุก็ร้องไห้นะฮะแทบขาดใจ เรียกชื่อลูกชายฮะโยโย่หรือว่านักครินทร์อายุยี่สิบเอ็ดปีนะครับ มาเล่นน้ำกับเพื่อนๆความจริงไม่ได้ลงไปเล่นน้ำหรอกมาแถวแถวริมน้ำก็มานั่งเล่นกีตาร์กะว่าจะมาทำคอนทงคอนเทนต์อะไรกันด้วยนะครับเมื่อวานนี้นะฮะช่วงเย็นๆ
อืม
เป็นท้ายอ่างเก็บน้ำนะฮะ น้ำเกินบ้านกวางน้ำพุหมู่สามตำบลบ้านกวางอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่ แล้วเพื่อนเนี่ย เขารองเท้าหลุดมันลอยไปกลางน้ำเพื่อนจะไปเอารองเท้าแล้วก็ทำท่าจะจม
อืม
โยโย่ก็ว่ายน้ำเป็นว่ายน้ำเก่งก็เลยว่ายน้ำไปช่วยเพื่อน ปรากฏว่า ผลักเพื่อนเนี่ยเข้าฝั่งมาได้แต่ตัวเองจมหายไปฮะ จนถึงวันนี้ยังไม่เจอเลยนะฮะ หลังได้รับแจ้งเหตุนี่ก็ช่วงค่ำๆแล้วนะครับทางตำรวจสภ.บ้านกวางก็ไปกับกู้ภัยนะฮะไปกับชุดประดาน้ำด้วยนะฮะ ตั้งแต่เย็นจนค่ำนะฮะ หาไม่เจอฮะต้องยุติภารกิจในการค้นหาเมื่อวานนี้ประมาณสองทุ่มกว่าๆเกือบสามทุ่มเนื่องจาก มันมืดมาก แล้วน้ำแถวนั้นลึกมากนะฮะมันเป็นอุปสรรคนะครับ เพราะว่าจุดตรงนี้เนี่ยเขากำลัง มีการขุดลอกกันนะขุดดินเพิ่ม เพื่อที่จะได้รองรับน้ำ
ค่ะ
ความลึกจริงๆเนี่ยมันถึงสิบเมตรนะฮะ เพื่อนที่ไปด้วยกันนะครับชื่อบิ๊กนะฮะอายุยี่สิบเอ็ดปีเท่ากับโยโย่เลยนะฮะบิ๊กบอกว่าเมื่อวานนี้ตัวของเขาคือบิ๊กนะครับแล้วก็เพื่อนอีกคนหนึ่งชื่อบอส แล้วก็โยโย่นะ ก็มาที่อ่างเก็บน้ำตรงนี้กันตั้งใจมานั่งเล่นกีตาร์ หาที่เล่นกีตาร์ถ่ายทำคอนเทนต์นะครับ แต่มีอยู่ช่วงหนึ่งบิ๊กเนี่ยเขาเดินไปล้างเท้าในน้ำ แล้วรองเท้าเนี่ยมันหลุดทีนี้พอรองเท้ามันหลุดมันก็ลอยออกไปกลางน้ำบิ๊กตัดสินใจกระโดดตามรองเท้าไปเพื่อจะไปเอารองเท้าคืนมาฮะ แต่บิ๊กเนี่ยว่ายน้ำไม่เก่ง ทำท่าจะหมดแรงจะจมอยู่แล้วโยโย่เนี่ยเขาว่ายน้ำเก่ง เห็นท่าว่าโอ้โหท่าทางเพื่อนจะไม่ไหวแล้วโยโย่ถอดเสื้อนะฮะกระโดดน้ำตามไปช่วยบิ๊ก พอไปถึงตัวบิ๊กเนี่ยโยโย่ก็เอาเท้าเนี่ย ถีบตัวบิ๊กก็คือถีบเพื่อนยันเพื่อนอ่ะให้เข้าฝั่ง โดยบอสเนี่ยที่เขาว่ายน้ำไม่เป็นเขาก็ช่วยดึงเพื่อนอยู่ริมฝั่ง แต่ระหว่างนั้นโยโย่จมน้ำหายไปต่อหน้าต่อตาเพื่อนฮะ
ลงไปเอารองเท้า แล้วเพื่อนเห็นผมเหมือนจะฝืนแล้ว มันก็เลยว่ายลงไปช่วยผม จังหวะมันถีบผมปุ๊บ ก่อนถีบมันพูดว่าเดี๋ยวเราว่ายน้ำพร้อมกัน แล้วมันก็ถีบผม แล้วมันก็จมลงไปเลยครับ เพื่อนผม
ทำไมถึงเข้ามาในนี้กันอ่ะ
ก็เข้ามาเที่ยวอ่างเล่นกีตาร์ถ่ายคลิปอะไรเงี้ย ถ่ายรูป
โอ้โหไม่รู้เกิดอะไรขึ้นตรงนั้นนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าเพื่อนบอกก็เขาก็ถีบผมเข้ามาแล้วยังบอกว่าเดี๋ยวเราว่ายกลับเข้าไปพร้อมกัน แล้วอยู่ๆจมหายไปเลยนะครับ ชาวบ้านบอกว่าอ่างเก็บน้ำแห่งนี้ปกติชาวบ้านในละแวกไม่ค่อยมีใครเข้ามานะฮะ เพราะว่าอันนี้ตามความเชื่อนะครับทุกผู้ชมครับ ตามเรื่องเล่าของคนในพื้นที่บอกว่าตรงนี้เนี่ย มันเป็นตาน้ำนะฮะเป็นทางสามแพร่ง ถ้าจำเป็นต้องมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือแค่มาหาของป่าแล้วก็มาช่วงเช้าๆถนนที่เข้ามาในอ่างเป็นทางตันด้วยนะครับ ผืนป่าแห่งนี้อ่างเก็บน้ำตรงนี้ชาวบ้านเชื่อว่ามีเจ้าพ่อชื่อเจ้าพ่อชิดทองเป็นคนคอยปกปักรักษาดูแลพื้นที่ตรงนี้อยู่นะครับอันนี้ตามความเชื่อนะ แต่ตามหลักวิทยาศาสตร์ก็นั่นแหละไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอาจจะหมดแรง
อืม ค่ะ
หรือจังหวะเกร็งเท้าถีบเพื่อนเข้ามาตะคริวกินหรือเปล่าก็ไม่รู้จมหายไปเลยนะฮะ
อืม
คุณกั้งพัชรวรินทร์ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับทุกผู้ชมครับ นี่วันนี้ฮะตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา จนถึงวันนี้ที่คุณกั้งลงพื้นที่ไปก็ยังไม่เจอตัวโยโย่นะครับ ทางครอบครัวมาทำพิธีตามความเชื่อนะฮะ ชาวบ้านบอกว่านี่ฮะเอาหมอนมาด้วยนี่คือพิธีโยนหมอนนะครับตามความเชื่อของชาวล้านนาในพื้นที่จังหวัดแพร่นะครับ โดยเอาหมอนมาทำพิธีเขียนชื่อจริงนามสกุลจริงแล้วก็ชื่อเล่นด้วยนะฮะนครินทร์เทียนทองหรือว่าโยโย่นะครับ อของผู้ที่จมน้ำไปแล้วยังหาไม่เจอเนี่ยฮะ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานโยนหมอนลงไปในน้ำ เขาเชื่อกันว่าถ้าหมอนไปหยุดตรงไหนเนี่ย จุดนั้น อาจจะอยู่แถวนั้น
อืม
อ่าไม่ว่าจะเจอแบบไหนก็ตาม นี่จากนั้นก็นำอาหารคาวหวานมาไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะฮะ อลองดูตรงนี้หน่อยนะครับ
โยโย่ กลับมาหาแม่ลูก โย กลับมาหาแม่ลูกนะโย
แต่ว่าจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่เจอนะ
อืม ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็เริ่มค้นหากันอีกครั้งนะฮะช่วงสายๆนะครับ หลังจากที่ครอบครัวมาทำพิธีเมื่อช่วงเช้านะฮะพิธีโยนหมอน บิ๊กกับบอส วันนี้เขาก็มารอดูข่าวของเพื่อนเขา
ถ่ายรูปเล่นกีตาร์ มาถึงได้สามสิบนาที
บิ๊กเนี่ย ขวามือนี่นะฮะอีกคนหนึ่งบอสนะ
ผมว่าไปเอารองเท้า โยเห็นผมท่าไม่ดี
ทั้งคู่ก็ร้องไห้นะครับโดยเฉพาะบิ๊กนะฮะเขาบอกเขาเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แรง โยก็โดดลงไปช่วย
เพราะที่เขารอดมาได้ไม่จมน้ำตายเนี่ยก็เพราะเพื่อนเขาคือโยโย่ลงไปช่วยนี่แหละ เดี๋ยวอยากให้เจอเพื่อนเขามากในตอนนี้ โดยเฉพาะ บิ๊กเนี่ย บิ๊กบอกเป็นเพื่อนกับโยโย่ตั้งแต่ชั้นอนุบาลนะฮะ แล้วปกติตัวเองเป็นคนไม่ชอบเสี่ยงนี่พูดไปร้องไห้ไปบิ๊กบอกปกติเขาเป็นคนขี้กลัว
อืม
ไม่ชอบเสี่ยง เมื่อวานนี้ ที่ว่าไปล้างเท้า กับน้ำเนี่ยแล้วรองเท้าหลุดลอยไปเนี่ย เขายังไม่เชื่อตัวเองเหมือนกันว่าเขากระโดดตามรองเท้าไปกลางน้ำทำไมเนี่ย เนี่ยแบบนี้นะฮะ เพราะปกติเขาจะแบบโอ้โหเขาว่ายน้ำไม่ค่อยเป็นเขาเขาจะไม่ใช่คนแบบใจกล้าขนาดแบบกระโดดน้ำตู้มไปเพื่อจะเอารองเท้าคืน
อืม
สุดท้ายพอไปถึงแล้วไม่ไหวเนี่ยก็เป็นบิ๊กอ่าก็เป็นโยโย่นี่แหละที่ตามไปช่วยเขาแล้วโยโย่ก็หายไปฮะ
ปกติผมเป็นคน ไม่เสี่ยงนะ แต่มันฟิลไหนไม่รู้อะ
ก็บอกว่าแบบ แบบเขาบอกให้ จุดธูปบอกอะครับแบบเขาผมก็บอกตามที่เขาบอกแบบให้เพื่อนขึ้นมาแบบ แบบพวกญาติก็มาหากันหมดแล้วครับครับพวกเพื่อนอะไรก็มาหากันหมดแล้วตั้งแต่ที่รู้ข่าวครับ
ส่วนกู้ภัยเด่นชัยร่วมบุญนะฮะที่มาปฏิบัติการในการค้นหาตัวของโยโย่นะครับ บอกว่าวันนี้ก็มีเจ้าหน้าที่มายี่สิบนายนะฮะ เป็นนักประดาน้ำสามนายด้วยกันนะครับ ก็ตั้งเป้าว่าจะค้นหากันสี่รอบในวันนี้นะฮะเช้าสองบ่ายสอง ถามว่าอุปสรรคคืออะไรอุปสรรคก็คือ ใต้น้ำเนี่ยมันเย็นมากแล้วก็มืดมากด้วย พื้นดินข้างล่างก็เป็นโคลนนะไม่มีตอไม้หรือว่ากิ่งไม้ลึกเกือบสิบเมตร นี่คืออุปสรรคในการค้นหา ซึ่งวันนี้จนถึงขณะนี้ยังไม่เจอนะครับ
ค่ะ